แอฟทักษอออนสวยตะลึงกลางพรมแดงจัดเต็มในชุดเดรสโชว์ผิวขาวออร่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานระดับโลกที่ดาราหลายท่านนั้นได้ถูกเชิญไปเข้าร่วมงานซึ่งแต่ละคนนั้นสวยหล่อกันอย่างมากชวนมาติดตามภาพความหล่อสวยงามสง่าของทีมนักสแสดงนำหนังซิกเคอริเตอร์สมายาพิศวงนำโดยมาริโอเมาเลอร์แพนเค้กเขมนิทแอฟทักษออและแต้วนธพรที่ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้า ต่อคอ65ทั้งหมดปรากฏต,ตัวบนพรมแดงเข้าร่วมพิธีเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานบูซอนอนะินเตอร์เนชั่นแนลฟิล์มเฟสติวัลณประเทศเกาหลีใต้โดยทางนางแม่แอฟก็มาในลุคที่เห็นแล้วร้องโอ้โหดังกันเลยทีเดียว หลังนางเอกสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟทักษอนเดินทางมาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานอินเตอร์เนชั่นแนลฟิล์มเฟสติวัลที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ต้องบอกว่าพรมแดงนั้นสว่างวับเจิดจ้ามากๆเพราะแอฟทักษอนขอจัดเต็มมากับชุดเดรสยาวด้านบนโชว์ผิวขาวอาร่าสุดเป็นลุคที่นานๆได้เห็นแอฟแซบเบาๆแบบนี้สวยตะลึงจนแฟนๆละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ นอกจากจะมีแอฟทักษอ่อนแล้วยังมีสองนางเอกคนดังในหนังมายาพิษวงแต้วนัทพรและแพนเคก้กเขมนิดรวมถึงพระเอกสุดหล่อมาริโอเมาเร่ร่วมแท็กทีมเฉิดฉายประชันสวยหล่อกันอีกด้วยทีมนี้บอกเลยว่าแป้ปังสุดๆุดเรียบเรียงโดยทีมงานซีมุส